วิถีชีวิตอีสาน
เฮ็ดหยังเนี่ย
ลาบควาย
ลาบควายโอ้ ใส่ควายมาจากไหนนี่
ควายอุตรดิตถ์
ควายอุตรดิตถ์นี่คักแท้คักแท้ เดี๋ยวมื้อนี้สิกินลาบจีนควายเขาว่า
อุตรดิตถ์
<laughs> ลาบจีนควาย
บ่แม่น บ่แม่นคุยเด้
มันควายเด้ควายบ่กินควายเด้
มาจาก สิลองกินอาหารเหนือดู
ลาบควายพี่ขาดูพี่ขาเขาดูดู
เขามี
นี่แล้วเครื่องปรุงเขา
นี่เป็นเครื่องปรุงสูตรเด็ดมาจากอุตรดิตถ์ ต้นตำรับคุณแม่ทำให้อย่างดี
ทำเองทำเอง
ทำเอง กลับบ้านที่ตำมาเป็นกิโลเป็นกิโลเขาบอก ตำเตี้ยตำเตี้ยเขาบอก ตำเตี้ยเป็นกิโลว่าซั่น
ครับ
ขั้นบ้านเฮาก็แห่งตำแห่งเตี้ยแต่บ้านเขาในเที่ยนึง เตี้ยในเที่ยนึงเขาว่า นี่เครื่องในบ่นี่
เครื่องใน
เครื่องในต้มก่อนบ่
เครื่องใน
เอาเนื้อมาอย่างเดียวเนาะ
มีมาเตดบ่วะ
โอ้ไม่มา
เอามาเตดมาหั่นใส่นี่มันเปื่อย
ปฏิบัติการแล้วหั่นแล้วหั่น
มาพอดีเลย
นี่กำลังฟัก
มาพอดีมาพอดี
อันนี้
กำลังไฟ
เขาจะทำลาบเหนือให้คนอีสานกินแต่นี่คน
อีก7 วันก็ออก
ใต้ก็มานี่
ตายไม่ใช่คนตาย
<laughs> คนใต้
นู่นเลยเลย นั่งพี่ไหมอ้อมอ้อมอ้อมนี่
ไปนั่งนู่นเลยเหรอ
อะไร ตามันนี้
อันนี้
ก้มเล่นโทรศัพท์
ถุงเนี้ยถุงเลือดวะ
เดือด
ไล่หนีไปเลยนะถ้ามีโทรศัพท์
ใส่เลือดคือกันเลย เจ็ดคือทางอีสานอยู่เว้ย
เอาหมดเลยเนาะ ดำดำ
เอา เราจะเชฟเราจะเชฟ
เสียดายเขาทิ้งไป
เดี๋ยวจะหาหลวงพ่อพัดไว้อาจารย์หมดพระองค์อยู่เดี๋ยว
นี่เชฟเหน่งแห่งเมืองอุตรดิตถ์ไอ้นี่เอาอย่างมาเนาะนี่เนาะ ใส่บ่
ของแท้ของแท้
นี่แหละเขาเรียก
โอ้ของแท้ไอ้หนังยางมาตลอด
แซ่บ
<laughs> เอาหนังยางไปใส่เด้อมันจะเหนียวเกินโพด
จริงๆผม
เหมือน
โอ้ย
เหมือนในนั้นเลยเหมือน
ผู้ช่วยวิทย์เชฟวิทย์
ไอ้เรือเหล็กของเราอะ
ไอ้ผงนัวบ่นั่น
ล่นล่น
อ๋อหลุดมือแม
เฟรมแป๊บเดียวเลยเฟรม่มันหายเดียวเอง
คัก
ที่ซุป
เอาถึงขั้นตอนปรุงแล้วนี่
มาเบิ้งมาเบิ้ง
นี่แหละที่เด็ดอยู่นี่ที่เด็ดอยู่นี่ลาบเหนือ พริกหยังก่อ
เอาแบบ ไอ้น้องร้องไห้เลยไหม
อันนี้พริกหยังก่อเพิ่นเอิ้นพริกหยังก่อ
พริกลาบ
บ่พริกลาบบ่ตำพริกลาบบ่พริกข่าบ่เฮ้ยยังคนละอย่างบ่
พริกลาบนี่แหละ พริกลาบพริกลาบ
อันนี้พริกลาบบ่พริกข่าอีกอย่างหนึงบ่
อ๋อว่า จริงเลยเนาะ
เดี๋ยวค่อยจิ้มไหมจิ้มไหมปรุงไหม
มันต้องถึงรส
เห็นบ่โอ้อนามัยอย่างคักเด้มันบ่ใส่มือเปล่าเด้มันใส่มือใส่ถุง
เนี่ย เดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบน
เดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบน
ใจเย็น
อ๋อนี่มาขยำแล้วบาดนี่
เอามาใส่เรียนแล้ว
มันเข้ากัน
อย่างเดียว
ใช่แล้ว
เดี๋ยวให้บุรีชิมดูมาก
ไว้ผมก็กินไป
ชิมดูซื้อ
แค่นี้โดนแล้วผมก็กล้ากิน
เบิ่งหน้าคนล้างผักเด้อบ่เป็นตะล้างผักได้จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งหน้าคนล้างผัก
งานนี้ หงายท้องกันตาย พี่บอมาทางนี้ตายเลย
ทีมงานโง่พริก
แบบนี้นะ
ทีมงานโง่พริก
บ่ไหวแล้วเว้ยรอบ่ไหวแล้วนี่
อะไร
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาก่อนเลยไม่ยากหรอก
พ่อแก้วน้อยโหดเลย มันพันถึงท้องเลยมันม้วนเลย
โอ้ บักขามหนาโรงงานกันกำลังใหญ่คักเลยดิ
โอ้มาขาพอคนตีตี
เขาไปยังมาเสียน้ำมัน
กินเฮ้ยมา
อยู่ในพริกลาบเนี่ยอยู่ในพริกกันลาบนั่นเขาเจ้าตำหยังใส่แน่เนาะ มีหยังแน่ใส่
เอาวนนี่เลยวนวนใหม่วนใหม่วนนี่เลยวนนี่
รอบใหม่แล้ว
ตอนนี้วิลล่า
วนนี่งงวนเลย
ใหญ่เดี๋ยวก็สะดุดไม่นานหรอก
ข้างในนี่ หั่นเฉยๆบ่
แต่เวตันน่ะ
หั่นหั่น
หั่นหรือสับ
หั่น
เอเวอร์ตัน
อ๋อหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนี่ยบ่
เอแอมเจอลิเวอร์พูลคำว่าเสมอเสมอลิเวอร์พูลไม่น่าเกลียดหรอกเว้ย
อ่านแล้วมันฮุบในจิ้น
ไอ้เลสเตอร์แบบว่าเลสเตอร์คืออยู่
อ๋อ
เดี๋ยวมันยังไม่ได้เจอแมนยู
วันเนี้ยไอ้พรุ่งนี้แมนยูเจอเชลซี
เดี๋ยวเขาเราออกคลิปอยู่ ใส่ หอมหอมเผากระเทียมเผาพริกเผาข่าเผา
เอ้านอกมึงเด็กกันยังไงนี่ นอกมึงเด็ก
เขาใส่ของเผาทุกอย่าง
อันนี้นะอยากรู้ว่ามีหยังแหน่เนี่ยนะในถุงพริกลาบนะ ฮะเน่ง เชฟเน่ง ว่ามาดู
พริกข่าตะไคร้
เพื่อ
พริกข่า
เผาพริกเผา
พริกเผาเผาหมดทุกอย่างอะหอมกระเทียม
อ๋อ
ไอ้
ต้องเผา
ดูในรายการเขาสับจนแบบละเอียดเลย
เพื่อทางอีสานเขาอยากทำกินนะ
สับละเอียดเลยอะ
เขาแควน
เออใส่มาแขวนเลยทีนี้มาแขวนเลย
อ๋อ ที่เด็ดบ่แคนบ่แคนนี่ขาดบ่ได้เลยแม่นบ่
ไว้
อะไรคือ
มาแขวนเลยเดี๋ยวจะให้ดมหน่วยมันมาแขวนมันจะหอมนี่มันหอมมาแขวนเลยเนี่ยลองลงไปดมที่แกงดูหอมมาแขวน
อืม
บักแฟน
พิมพ์ดูดิต้นมาแขวนเป็นไง จะหอมนะพี่ไปดมดูดิหอมมาแขวนเลย
เอ้ามาใส่บ่เนี่ย
บ่ใส่บ่ใส่ไข่
เอามาอย่างน่ะ
โอ้ยเอามาให้พี่ใหม่ทำก้อย
ที่แรกเลย
เอาที่เอากลับบ่
อืม
เอ้านี่ก็ว่าได้คิดถูกแล้วมั้งถูกแล้ว
เฮ้ยอันนี้มันพริก
ไวจังอ่ะ
ไม่เมี่ยนหรอ
ไหนเบิ่งดู
พริกอะไรวะ
อันเดียวกันเลยเนี่ย
ไม่อยากว่ะ
โอ้ย
โอ้ยอันนี้พริกปลาย่าง นี่คนละอย่างไปแชร์ไปเลยเอา
งั้นก็
นี่คนละ
หลังจาก
โอ้มันแห
ขยำใส่กันเรียบร้อยแล้ว เอามาผัดบ่
ผัดคั่วนะ
อ๋อมาคั่วใส่น้ำมันหน่อยนึง
เจ้ายำไก่กันเลยเดี๋ยววันหลังจะเอาไก่มายำให้กิน
มันติดกระทะ
ไม่ต้องถามก่อนหรอกไม่ได้ทำอะไรในช่วงชั่วโมงนี้
ยำไก่ยำไก่
ทำเลย
หมูแล้วมั้งเนี่ย
เออ
หมูแล้วพี่
ข้าวเหนียวใส่
เอาหัวมาสิ่งก่อน
อยู่ในป้อนไม่ว่างเลยอ่ะ
นี่ เอาใส่ถุงนี้นะ
อยู่ในป้อนไม่ว่างเลยอ่ะ
ไม่ว่างเมาไม่ว่าง
โอ้ย
อันนี้
โอ้ 2 ทุ่มแล้ว
เช ฟเน่งลงมือเอง สั่งตรงมาจากอุตรดิตถ์
มาอยู่ซีเคสว่างว่าง
ว่างจัด
ว่าง
แล้วล้างด้วยเรา
นี่ไม่ว่างไง
ลงเลย
ว่างไงรถล้มหยุดไป5 วัน
หอมหอม
จะล้มอีกแล้ว
หอมกลุ่นเลย
ล้ม2 วันซ้อนอ่ะ
โอ้ยโลไม่ไหลโลสองไหล
ก็นี่แผล
300
เพิ่งตกเจ็ด
อันนี้เชฟเน่งพอดีเพิ่นไปบ้านไปต่อ
ไอ
เอ้ยนิดหน่อยเราได้ด้วย
สถานการณ์มันยัง
ใบขับขี่ว่าซั่นแล้วว่า
เทใส่เลยเทใส่เลย
สถานการณ์มันยัง
วันนั้นเพิ่นก็เลย
นัวพี่
คิดฮอดหมู่
นี่
ก็
เลยเอาซี้นควายมาฝาก
เรื่อยๆอ่ะ
อืมข้าว
ก็ปีใหม่ก็รายชื่อออกมาแล้วไปบางปะกงแล้ว
เอา เทลง
ใจเย็นใจเย็น
บ่
ไม่ได้หยุดเลย
นะ
ไม่ได้หยุด
ไม่หลังปีใหม่ได้ไปบางปะกง
โอ้ สุดยอด
อยู่นี่ก็
สุดยอด
แผงไปมาเขาย้ายไปทำหมดแล้วเขาบอกว่ามัน
เชฟหนิงแล้วว่าแค่ผัดซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้ว
สิ้นเปลือง
น้ำขุดดินเนี่ย
ไม่เพราะว่าแผงทำนี้ปุ๊บทำสีปุ๊บ
ผักแพรวผมมีอยู่
มันต้องไปจ้างแมมมอสมาขน
เอาภาคอย่างมาเลย
ผมมีอย่างไรผักแพรวผมมี
ลงปุ๊บ
นี่เอานี่แหละ
ไปขึ้นบางปะกงแล้วไปเอาแมมมอสรับจากบางปะกง
อันนี้ เพิ่นเฮ็ดลาบสูตรทางเหนือเพิ่นนี่บ่มีหอมชีใบมะกรูดคือทางอีสานเด้อพี่น้องเด้อ
ขึ้นมาอีก เขาเลยบอกว่าอยากได้ เจ้าของที่ดินเลย
นิปปอนไม่ได้มีแมมมอส
เพราะว่าเพิ่นตำเครื่องลาบมาเรียบร้อยแล้ว
นี่โอ้โหแมมมอสของตัวเองก็โอ้
ข่าตะไคร้อิหยังเพิ่
มีไม่ได้บริษัทนี้เขาจดลิขสิทธิ์
นตำเครื่องลาบทางเพิ่นแต่ว่าเฮาบ่ฮู้
มันของอันนี้มันของอิตาลี
เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮามาลองชิมเบิ่ง
เอาไม่เหมือนยูนิไทยเลยต้องมี
มันสิเป็น
ยูนิไทยไอเบลเลย
โอ้ยมันเป็นทีมงานของเขาดิ
คักส่ำใด
มีคำคมด้วย
ว่าลุงชัยมีคำคมนี่มีคำคมบ่นี่ บ่มีเบิ่งเพิ่นบอกว่าเชฟเฮ็ดบ่ทันใจเราล้างผักแล้วเรามาเข้าครัวเอาเองแล้วว่าอันนี้ คนโคราชดอกเพิ่นบ่ได้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดลาบเหนือเพิ่นว่า
เขาอยู่บดูพ่อคนโคราชเลย ไปจุดบ้านเดียวไปจุด
พอละสั่งภาพ
สร้างภาพไปซื้อเรียกของแท้อยู่นี่
เดี๋ยวมันจะ
เชฟเน่ง ถ้าบ่แซ่บนี่เป็นน้ำคนโคราชมาคนว่าหั่นแหละ
โอ้ยตายแล้วกูไม่น่าไปค้นเลยวะ นะ
ถูกแล้ว
ยิ่งฝนตกเนี้ย
มันนี่กับมันสูง
เดี๋ยวจะเหนียวเลยนึง
เขาจะดูว่า
แล้วมันนี่สูงมันมือ
โอ้
มึงเผาไหม
น้องเน่งให้ชิมว่ะ
ใช่
มึงจะช็อก
ห่อนเลย
คือมันต้อง
มึงมีช็อกไหมช็อกเขามีเหล็กหนาอะไรใช้อุณหภูมิเท่าไหร่
เดี๋ยวอยู่ห้องเลยชอบเต็ม
เพราะปืนเขาจ่อรอยิงอยู่แล้วเขา
เผ็ดคักเลย
ใช่พี่
ถือปืนไว้อ่ะ
จางบ่
คือแล้ว มันจะ
พอดีว่ะ
หลายอย่างอะพี่ทำงาน
เพราะว่าเขาใส่เกลือมาแล้ว
พวก
ทำงานแบบ
เขาตำ
เที่ยวอ่ะ
ทำงานแบบ
บอเพชรเวลาพี่ไหม
บริษัทดีๆอะ
ชิมละ
หลายอย่าง
ใส่อีก
โอ้พอ
เผ็ดเผ็ด
แล้ว
ทำงานชิ้นงานอะ
มา
พอดีเยอะ
วางเก็บ
จานมา
ดีไหม
ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว
มีแบ็คไหม
โอ้ยอันนี้แต่ก่อนในพวกแต่ชอบขีดเนี่ยนี่เผาอันนี้ชอบเผาก็สมัย
จาง
นี่แหละวิธี
พี่ให้เผาเดียวเผาเหล็กเนี่ยเผาดัดเนี่ย
ลูกจ้างอาจจะมีเสียงแทรกในเรื่องการเรื่องงานเนี่ยนี่แหละวิธีลูกจ้าง
เสาคอลัม นี่เผาก็สมัยสองคนเผารอ
เลิกการเลิกงานก็ทำอยู่ทำกินกัน
โอ้นี่เผาไม่ได้เผาต้องมีเวิร์กกับหมวก
มีไปสอบมา
จานเดียวบ่
สอบเบิกแสบหน้าเวิร์ดนี่
กันเดียวหมดไหมอะ
แล้วแต่จานเดียวก็ได้เอาผักมา
พี่ว่า
สองจานเลยบังกันสองจานเลย
เอาพักไว้ไปมา
สองจานเลยเหรอ
บังกันนี่ก็ไปฝั่งนู้นนี่ไปฝั่งนี้
นิ่ง เอา อันนั้นลงนิ่งเอาโตมา
แล้วก็พักไว้ตรงกลาง วางกันเออพักไว้ตรงกลาง
โอเค ไม่ให้เลียไม่ให้
เอาตั
นี
เออวางไว้น้อง
่คนล่างผัก
ได้หลายอยู่นี่
เอา
<laughs>
ตักสองตักสอง
นี่คนล่างผักนี่
นี่
จริงนะ
<laughs>
ไปนี่
แบบ
นี่เราเอามาแล้วนี่
บริษัทดีๆอ่ะเขา
เหี่ยวเข้า
โอ้เพิ่นน่ะ
ไม่ปล่อยเหมือนเนี้ยผลอ่ะ
ผัก
โอ้เกลียดกับน้องมังเลยบังไว้
เอาตักสอง
จ้า
เอาไปเด็กอะไรกันบ้างเอาตัวนั้นมา
เนี่ยผลแก ไม่รู้ไงว่าเหล็กหนาเหล็กบางต้อง
เออ
เออมาใส่พัก
พีต้องอะไร
ใช่ โอ้อันนี้แหละของดีนี่ของดีคุ้มนี่
มีกี่นั่งหมดละหมด
นี่แหละ ชีวิตลูกจ้างเนาะ
มานี่ได้เรา
ผสมปนเปกันมีทั้งอีสานมีทั้งเหนือ
ชี้ไปเรื่อย
มีทั้งใต้นี่เอาเฮ็ดจะได้เฮาลูกจ้าง
ไป
ทำมาหากินเจอกันเนาะ
โอ้ยขาดจอนมาจอน
จอด
โอ้ยกูว่าแล้ว
ลืมจอน
นั่นไง
เอามือกินมาลืมจอนเลย
ทางเอานะ
จอนจอนมันเป็นจอน
เดี๋ยวเขาหมดเขา
ผมก็ตายดีแล้วพี่
เอา
คิดไป
ทั้งอันนี้กินแตงรอก่อนนะรอซ่อนหาซ่อนไม่ได้กินแตงถาแล้ว <laughs>
จอนผมมีเว้ย
มีมันจะมัดเส้นนั้นมา
เอาซิม
เนี่ยพี่อ่ะ
เอาสิไม่เอา
เอาหมดเร็วๆนี่เอาซิมด้วยนี่สิได้
ถึงนี้แล้ว
โอ้ยคุยแล้วนี่
เบิ่งนี่
โอ้
นี่เบิ่งเรา
ย
ต้องบอกแต่เนิ่นๆสักอาทิตย์นึง
สิกินแล้วนี่ มี
ขนาดนั้นเลย
เจ้าของลาบเลยนี่
ผมเพิ่งบอกเมื่อกี้
คุณจรดิตได้นี่
อืมแซ่บ
พอเลิกงานปั๊บผมเพิ่งบอกอ่ะ
เป็นไงแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออคักคักคัก
มันรู้ว่าเราซื้อมาเราก็หามัน
มีข้าวเหนียวไหม
กินกับข้าวเหนียวแซ่บแห้งแซ่บมันบ่
เหนียวห่อนๆแซ่บ
เอาดูพ่อครัวนี่
เนื้อนะ
เน่ง
อ๋อกินแต่ไม่กิน
เอาดูทำแล้วทำกินดูบ่มีใครกล้าเด้นี่มึงเฮ็ดแล้วบ่มีใคร
ซ่อนรอซ่อน
โอ้ยบ่ต้องซ่อนดอกเอามาโชว์นี่แหละสิซ่อนให้หยัง <laughs> บ่ต้องซ่อนบ่ต้องซ่อน
จอนเห็นมันคุยเลย คุยเลย
นี่เห็นบ่นี่
พอละมั้ง
คุยเลยแล้ว
เห็นบ่
เหนียวแซ่บเนาะ
เราถาบ่ไหวแล้วเรากินเอากินเอาแล้ว
อืม
สร้างเตี่ยว่าซั่นว่าเขาเอิ้น ฉายาเขาสร้างเตี่ย บักนี้บ่กินหยังนี่บักนี้ <laughs> กินแต่น้ำว่าซั่นว่าก็แห้งกว่านี้อันนี้บ้าวร้อยเอ็ดดอกนี้
แก้ว
<laughs>
เอาน้อง
เอา
เอาไป
อืมเนาะ
เด้อบัดนี้เด้อ
ชิงดำชิงแดง
ผมสิซิมแล้วบัดนี้ เพิ่ง เชฟเน่งเพิ่นเฮ็ดลาบเนื้อ
อืม
แซ่บละก้า
ครับ อร่อย ขนาดทุกยังหอมเนาะกลิ่นหอมเต็ม
แซ่บอยู่
หอมเนี่ย
แซ่บครับดู ก็เป็นอีก สูตรหนึ่งของบ้านเพิ่นปกติผมกินตลาดอีสานนะ
แก้ว
นั่น
บอก
บ้าวร้อยเอ็ดบอกแก้ว แซ่บแซ่บ โอเคโอเค
อ่ะ แจกข้าวแจกข้าว
ไผ ลาบเนื้อพี่น้องแซ่บบ่แซ่บเอาเบิ่งเอา ขนาดผักเบิ่งหน้าตาคนล่างผักบ่เป็นตะเบิดยังเบิดเนาะเบิ่งด้วยน่ะนี่คนล่างผัก ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> คนล่างผักแซ่บ ลาบเนื้อก็แซ่บ
เบิดเลย
เอ้ยเบิดเกลี้ยงโอ้กระทะกับกระทะเปล่ายังบ่ทันเก็บเลย
นี่มันกินหอดจะหา
เอ้ยเชฟเน่งเขาจัดเต็มเนาะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน